เป็นเวลาของมีเธอที่ร้อง
<laughs>
ดูเข้ากล้องตัวใหญ่มาก
เข้ากล้องแล้วรู้เป็นรู้งาน
ตัวใหญ่มาก
น้องยิ้มเลย
นุ่มจะหมด เดี๋ยวค่อยชง
นี่จี จุ๊จี
รอจนแบบ
จุงจิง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 
เป็นอะไรไม่รู้หิวกระจุกกระจีมาจริงๆตอนเนี้ย
เอาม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 านะ
อย่ากินเยอะ
อ่ะ
เออ อะไรวะ
เนี่ยคุยกับพี่จุ๋ม
คือกะ
อืม
อะกุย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 กะ
ตอนนี้หยุด
อะกุ
น้ำหยุดตอนนี้หยุด
อะกุ อะกุยกุยกุ คือ คือ
อืม
อะกุกะกะ อะกุกุกะ กุกุย กุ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 
พี่จุ๋มดูดิ
อะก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 ะ
ปากบานเลยอ่ะ
อะกุกุกะกุกุกะ
หัวเมี่ยงใช่ มันก็น่ารักนะ
เออ
ที่ทำแบบนั้น
อะกุกะ กุกิกิกิ
เขาก็อยู่เนี่ย
นะอยู่ก็กลับมาเดี๋ยวก็อยู่กับเห็นเธอปั้มอยู่ทั้งวัน
เราเพิ่งเปลี่ยน อืม
ให้นอนอยู่ทั้งวัน
จับนอนอย่างเดียว
<laughs>
กุกุ
ไม่ให้ร้องอ่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่ลูกฉันเนอะลูกน้องค่ะ
อะคี อะคุคี คือ คือคือ คือคือคือ
ไฟเบอร์กินยังไง กินก่อนนอนค่ะ ก่อนนอน
คุยคุย คุย
มื้อสุดท้ายเลย
คุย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 
ถั่วอร่อยป่ะ
คุย
ไปเบอร์ใส่ตะกร้าได้ปะ อยู่ใน
มันหมดดีป่ะ
เธอจะเอาป่ะไฟเบอร์เอาป่ะ
แต่ดึงได้นะ
เดี๋ยวฉันจะไม่พูดอะไรเลยแต่ว่า
ดูกัน
ไอ้นี่
ใส่ตะกร้าอยู่ในตะกร้าปะ
จบ รีบใครจะเอาไม่กดหนูเอาออกแล้วนะเอาออกเลย
เขามีโปรอยู่นะ
เราไม่ปักเยอะ
ลืมถามนี้ว่ามันกินอีกไหม
คุยคุย
จุ่มมาเอาเด็กเร็ว
เดี๋ยวไปเอาของกินก่อน เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
คุยคุย
เธอ
เขียนคิ้วแล้วมีป่ะโนโบโนใจเราอะ
มีค่ะ
อันนี้
แพ็คไหน มี
โอ้ย ตายละ แปลกๆละ เด็กมันแปลกๆละ จึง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 ไปไหว้เสด็จพ่อเหรอคะใช่มีความปังได้ก็รอรับความใช่หนูจะบอกให้นะว่าตอนที่หนูอ่ะหนูไปขอแล้วหนูขอร5หนูได้ ออกป่ะแต่เนี้ยมีคนทักว่าให้ไปไหว้หนูก็โอเคงั้นไปไหว้หน่อย เพราะว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วเลย
ซุปก่อน คุณมาคุณอุ้มไปก่อนนะ
ไม่เอาไม่
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวกินนี่ก่อนแป๊บนึง
ตายแล้ว
อุ้มไปก่อน
น้องแล้วป้าจะกินอะไรเนอร์ยังไงอะลูก
สั่งซุปมาเผื่อคุณบุ๋ม
ทำมาเป็นสั่งเผื่อใช่ไหมมีเธอ
เก่งกินปะ
ถ้าไม่กินพี่จุ๋ม
มีเธอตัดชุดยังลูก
ไม่ไหวไม่ไหวกินก่อนนะคะ
ตายละ ฉันว่ามันแปลกๆ ตึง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 ในอนาคตถ้าฉันมีลูกใช่ป่ะ แล้วพวกเธอก็ยังดูกับฉันอยู่ใช่ไหม เธอก็จะได้เห็นโมเมนต์อย่างเงี้ย มันจะปวดหัวกว่าเดิมลูกร้อง แต่แม่จะแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ
พี่ไปสั่งร้านไหนมาวะ ไม่ใช่ร้านคุณบุ๋มสั่ง
มันจะเป็นโมเมนต์อะไรแบบเนี้ยอยู่จ้ารอ แล้วถ้าสองคนคือแต่งไงอะ ปีมังกรไม่ทันหรอก
ที่ไม่ลองก็ใส่เปไป
ที่ไม่ลองเอาขาเกี่ยวแล้วแกว่งไปอ๋อเปเดี๋ยวนี้เขาไปอัตโนมัติแล้วจ้ะ จึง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  จึงจึง จึง คือต้องซื้อของเล่นให้เขาแล้วนะ โอ้ไม่สกูเตดเลย เกิดเลยเราตั้งใจฟังก่อน ร้องไห้ไม่มีน้ำตานี่หว่า ร้องไห้ไม่มีน้ำตามันแปลว่าอะไร แปลว่าไม่พอใจ
อืม
ร้องไห้ไม่มีน้ำตามันแปลว่า ไม่พอใจนะ เอาตะกร้าออกแล้วพี่เก่ง ฮะ น้องร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา
เอาปักหมุดออกหรือเอาลบของออก
เอาออกหมดเลย
เวลา
แปลกๆว่ะ อยู่ดีๆฉันก็เป็นแม่นมเธอเฉย กินนมเหรอ เขาถึงเวลากินยังไม่จุ๋ม
กินเยอะแล้ว
ฮะ
กินเยอะแล้วนะ
เอามากินอีกนี่มะ
ไอ้เกิน
แป๊บหนึ่งสิ
ตรงไหน
เราจะเอาแต่ใจก็ไม่ได้หรอกนะไม่มีใครตามใจเราตลอดชีวิตหรอก กินนมไหม หลอกนี่หว่า
เขาไม่กินหมดแล้ว
เอ๊ะ
ดูดปลอมชัดๆ ถือเองเลยอย่างเงี้ย ตัวก็หนักอะนึกออกปะยกไม่ไหวแล้วอะ
ปวดฉี่ว่ะ
พี่จุ๋มบอกกิโลนะเมื่อเช้าอ่ะ
เขากินปลอมอะ
เอาจุกปะ ดูมองอะไร
เขากินปลอม กินปลอมใช่ไหม น้องกินปลอมใช่ไหม น้องกินปลอมหรือเปล่า เขากินปลอมอ่ะ
<laughs> เขาขาวมากเลย
จริงเขาขาวเหมือนเผือกเลยอะ
ขาวชมพูเลยอะ
ไม่อยากนั่งใช่ คือข้างนี้ป้าไม่ถนัดไง เหมือนของเล่นไหมทุกคน
ไม่สมกับที่รอคอยไม่ไหวเลย
คือข้างนี้ป้าไม่ถนัด
ไม่ผ่านเนาะ
เธอไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยอุ้มหลานไม่ดีนะคะเพราะว่าฉันเอาตัวดันไว้อย่างนี้นะคะด้านข้างนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้อง ใช่ไหมคะน้อง จุงจุงจุง
เดี๋ยวมากดฉี่ไปฉี่ก่อน
หลายขั้นตอนจริงๆจุมารีเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
เขาไม่อยากนั่งจริงทุกคน คือต้องทำยังไงเล่าให้ฟังดิ ลูกน้องชายค่ะไม่ใช่ลูกดิฉันนะคะ ลูกน้องชายจ้า ลูกใครคะ เราเป็นลูกใครคะ เล่นน้ำลายเก่ง
เราต้องซื้อกุหลาบจากที่นี่ไปปะ
ลองเช็คหน่อยว่าเขาเปิดไหม
ไม่คือส่วนมากหลังๆไม่เปิดเขาไว้กันข้างหน้าถ้าไม่เปิดอ่ะ
ไม่งั้นเราจะได้ซื้อไปเราซื้อไปไหม
เขาไว้กันหน้านู้น ซื้อไป
อดทนนะลูกนะ ชุดน่ารักไหมป้าบุ๋มซื้อให้ป้าบุ๋มน่าจะซื้อให้ใน TikTok นี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอันไหน
8 ดอกเนาะคิวไปปะจะได้ซื้อเพื่อ
พี่พีทไป
พี่พีทแล้วก็ คุณแม่ไปปะ
แม่ไหน
มีใครบ้าง
ขวัญไปไหมลองถามเขาก่อน
ที่ว่าจะไปซื้อหน้าสัมมากร
อดทนก่อนลูก อดทนแป๊บนึง เขาเหมือนเบื่อง่ายอะแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออฮ่าโอ้ เฮ้โอ โอ้
ที่สเปรย์ฉีดคอไปไหนไม่รู้
เด็ก โอ้เด็กเป็นอะไรคะ
ในกระเป๋าอะ
เด็กเป็นอะไรคะโอ้เด็กเป็นอะไรคะ เด็กโอ้ ติดเล่นเหรอคะ ติดเล่นเหรอคะ ติดเล่นเหรอคะ
นุ่มหมดปะ
ว่าคอ คุณตะวันบอกว่าคุยแล้วคอแข็งไวมาก
ไม่กินแล้วค่ะ
นุ่มหมดปะ
เฮ้ย
จะไป
มันยังไม่
ยังไม่
ชงไหม
ได้กิน
หมดค่ะ
ฮะ
เหลือนิดเดียวว่าเหลือก้นมัน
ต้องชงไหมปะ
เอาจะได้
ชงไหมดีกว่าเนาะ
ตึง
อันนั้นก็เทออกถ้าไม่หมด
เอาตึงตึง ตึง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 เอาหน้าตาเป็นตูดเหรอวะ3 เดือนแล้วจะเริ่มงองแง ดูแก้มเขาห้อยดิ งองแงเหรอคะ งองแงเหรอคะ แก้มเยอะไปไหน จุ๋มมาเสร็จยังจุ๋ม
นี่ไงตรงมุมไว้ให้เนี่ย
ตัวจุ๋ม
ตรงมุมไว้ให้
จุ๋ ม
แป๊บนึง
จุ๋มเขาเรียกไม่เธอเรียกจุ๋ม เรียกคำแรกได้ว่าอะไรจุ๋มเอาเหยียบเครื่องสำอางป้าเลยเหยียบเครื่องสำอางป้าเลยยืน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  แว้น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  ยิ้มหน่อยน้องยิ้มหน่อยได้ไหมคะน้องยิ้มกับทุกคนได้ไหม น้อง น้องน้ำลายน้อง เดี๋ยวมันเลอะเครื่องสำอางป้า น้อง
ฝาเหรอวะ
ฝาอะไรพี่จุ๋ม
ฝาขวดนม
นี่อยู่ตรงนี้
น้อง
คนละอันนะสิ
โมเดลขึ้นห้องไปอาบน้ำอยู่ค่ะ อะคุยกับคนดูดิ คนดู คนดู
อันนี้ก็ปิดไม่ได้เนี่ยคนละอันเนี่ย
คนดูค่ะ พี่ๆค่ะ
ได้ ไม่ได้ใหญ่
คนละอัน
พี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ
เขย่าเฉยๆเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ อย่าฟ้าหัวป้านะ เธอเหยียบดีเซ่ฉันไม่ได้นะเขาเป็นผู้มีพระคุณนะ หัวสะท้อนแสงมากลูกเขาบอก
ชอบผมตัวเนี้ยที่เหมือนมีแค่แบร์
น้ำลายน้ำลาย มา มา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  เดี๋ยวแกะมัน
ยิ้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๋มค่ะ
มา
เหนื่อย
เธอ
ตัวมันใหญ่อ่ะ
คุมไว้ คุมหัวไว้
ผ้านี้ใครซื้อให้เนี่ย
ใช่ปูบุ๋มปะ
ชุดใครซื้อให้ป้าบุ๋ม
บอกก็บอลลี่มีน้องมาเล่นกับมีเธอค่ะ
มา
ไป
ไปเถอะ
ใหญ่เถอะพี่จุ๋มก็ยืนตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ให้คนเขาดูก่อน สักแป๊บ โอ้ย ไม่คล้ายหนูนะ
เธอว่าอะไรนะเก่ง
ฮะ อ่านเมนต์บอกก็บอลลี่มีน้อง